สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> โอ้ยมื้อนี้มีความภูมิใจอีกแล้วจ้า อัน ตำบักฮุงเผ็ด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 กับปลาหมึกใหญ่เบิ่ง ใหญ่คักค่ะ เพราะว่าอันนี้ยายตาลวกลวกเอาแล้วก็แช่น้ำแข็งเข้าตู้เย็น อันมาอันไว้ให้มันกรอบๆเบิ่งสามตัว หนวดเอาหนวดออก เอาหนวดออกเพราะว่ามันต้องทำความสะอาดอย่าลวกอืมหนวดเป็นหนวด เบิ่ง สิได้กรอบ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 ตัวใหญ่ๆ อันลวกลวกแล้วก็ยายตาบ่มักย่างเนี่ยมักลวกแล้วก็แช่น้ำแข็งหมักไว้กับตำบักฮุงจ้า เผ็ดตายบ่เอาเรื่องคือเก่า อืม ข้าวเหนียวสารคามข้าวเหนียวสารคาม หิวข้าว หิวข้าวคักมื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งคักคักแน่ อู้หิว ผักกับผักอันขาผักชะอมอยู่สวนคือเจ้ากะ อืม หลายคักเด็ดมาแล้วหน่อย อืมหมู แต่บักกอกความโอ้บักกอกกับหวานเอามาตนาพี่สาว ร้านปูก็มาให้ อืม สุกเด้อค่ะนี่สุกสุกลวกดีแล้ว ต้มลวกอืม กรอบครับ อืม มันจะสิตัดตัด ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ครับ <laughs> ตลาดสัตหีบเพื่อเจ้าจ้าตลาดเดี๋ยวยายตาไปซื้อประจำ โอ้แช่น้ำแข็งแช่น้ำแข็งแล้วเข้าตู้เย็นไว้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆก็มักกิน ฉันกินใหญ่แบบปลาหมึก น้ำมันกระดอง หลังหลังอารมณ์ก็อยากกินตัวใหญ่ๆยังอารมณ์ก็อยากกินตัวน้อยๆจ้ะ อืมตัวใหญ่ๆ หนวดแต่กรอบๆ อืมกรอบ เบิ่งว่าสิคือมันบ่สุกจะสุกเด้อเนื้อตาว่าแล้วก็ แช่น้ำแข็งค่ะใส่ตู้เย็นใต้มันจังให้มันกรอบๆ เผ็ดตายบ่เลียงอีกแล้วค่ะ <laughs> เผ็ด ยายตามักกินหนวดจ้ะ ปลาแดกตัวจ้ะตัวหนึ่งเลยบ่สีกดอกมันตัวหนึ่งจะแซ่บ <laughs> อืม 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 ก็เอามาจากสารคามจ้ะ อันอยู่นะอันพี่สาว ร้านปูมันเอามาฝาก ชงหมดง่ายนึง อืม เผ็ด อืม เผ็ดเผ็ด โอ้ยกรอบครับ บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ <laughs> อู้ยยามใดเผ็ดยามนั้น ว่าคือบ่รู้จักความเนาะยายตารู้จักเผ็ดก็กิน คือกินมาแล้วนะมันมันอยากเผ็ดๆจ้ะมันละโลงมันมีแฮง ยายตาไปกินเผ็ดเผ็ดกับปลาแดกกับข้าวเหนียวนี่อยู่บ่ได้จ้ะ เหนียวปลาแดกบักพริก ว้า ตำใส่ใบกระเทียมน้ำจ้ะหอมหอม หนวดปลาหมึกมันใหญ่จ้ะสามหนวดก็อิ่มแล้ว ตัวใหญ่ อืม กรอบครับ ยายตาต้มแล้วลวกนะคะต้มแล้ว ต้มบ่โดน จักห้าหกนาทีนั่นแหละ แล้วก็มาแช่ลง นอกน้ำแข็งเข้าตู้เย็นค่ะกรอบเป็นตะนายค่ะกรอบกรอบ ตัวปลาหมึกกินหมดเครื่องตัวกับสามหนวดจังหมด อย่าไว้กินมื้อแลง โอ้ย อิ่มแล้วจ้า เผ็ดๆอย่างนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสจ้าน้ำดื่มบริสุทธิ์ปลอดภัยสะอาดปลอดภัยค่ะ สดชื่นจ้ะ โอ้ย น้ำตาแตก จ้าอิ่มแล้วจ้ามื้อนี้ ตำบักฮวงกับปลาหมึกลวกปลาหมึกกระดอง ผักหลายๆจากสวน จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ จุ๊บๆค่ะรักค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย